ตัวนั้นเป็นไปโดยไม่สุจริตนะคะ
ผู้ที่ย้ายเนี่ย เป็นผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งแล้วย้ายเข้าไปหรือว่าผู้ที่กระทำการย้ายฮะ
ผู้ที่กระทำการย้ายก็คือนายกนะคะ
อ๋อ
ทำการย้ายประชาชนเข้าไปในทะเบียนบ้าน
ครับ
และถูกตัดสิทธิ์โดนใบแดงค่ะ
โดนใบแดงแล้วศาลสั่งลงโทษไหมฮะลงโทษอะไรบ้างนอกเหนือจากใบแดง
ศาลสั่งว่าตัดสิทธิ์1 ปีนะคะ
รอลงอาญาใช่ไหมครับ
ตัดสิทธิ์ในการ
เพิกถอนสิทธิ์1 ปี
เพิกถอนสิทธิ์1 ปีนะคะ
ครับ แล้วรอลงอาญาใช่ไหมฮะ
ตัวนี้ไม่ทราบความว่ารอลงอาญาไหมก็คือ เขาก็ไม่มีสิทธิ์ตั้งแต่นั้นมาเลยแล้วถ้ามีการเลือกตั้งใหม่เกิดขึ้นในครั้งนี้เขาจะเข้าข่ายต้องเพิกถอนไหม
โอเคครับ สิ่งแรกที่ต้องไปดูนะครับ พฤติการในสำนวนในคำสั่งศาลเนี่ยปรากฏว่า คนคนนี้ เป็นผู้กระทำด้วยตนเองหรือไม่ ถ้าเขาเป็นเพียงผู้มีส่วนร่วมไม่ได้เป็นผู้กระทำก็ไม่ได้ถือว่าเขาเนี่ยไม่ได้เป็นผู้กระทำด้วยตนเอง แต่การที่ถูกเพิกถอนสิทธิ์เนี่ยนะครับ เขาอาจจะถูกกล่าวหาว่าเขาอาจจะมีส่วนรับรู้หรือเกี่ยวข้องกับคะแนนเสียง อย่างนี้แสดงว่าเขาไม่ได้กระทำด้วยตนเองถูกไหมฮะก็โดนในเรื่องของเพิกถอนสิทธิ์ แต่การลงโทษ1ปีนั้นน่ะถ้าเกิดว่าในสำนวนปรากฏว่าเขาเนี่ยไม่ได้เป็นผู้กระทำโดยมีเจตนาการกระทำด้วยตนเองแล้วเนี่ย ต้องนับจากวันที่ครบการเพิกถอนสิทธิ์มาแล้วเนี่ยครับอีก5ปี เขาจึงจะมีสิทธิ์สมัครได้ ทันไหมครับ ผมตอบชัดเจนไหมฮะ คือไม่รู้เรื่องเลย
เข้าใจค่ะแล้วทีนี้สำนวนของศาลนี่เราต้องขอจากศาลภาค
โอเค
3ใช่ไหม
ใช่ครับต้องเอาศาลมาวินิจฉัย เดี๋ยววันหลังก็เดี๋ยวดูไลน์ผมไว้แล้วก็ว่างๆส่งให้อาจารย์ดูนะครับ คือส่งให้อาจารย์ดูไม่ต้องเสียตังค์นะ ใช้ได้โอเคนะ ภาษีรายได้บุคคลธรรมดา3ปีย้อนหลัง ถ้าเราไม่เคยเสียภาษีเลย เราจะสมัครได้ไหม ได้เพราะ เราไปลงนามรับรองในวันที่เราสมัคร ในเอกสารที่กกต.กำหนดได้ แต่ถ้าใคร ขายหวยเป็นเจ้ามือหวย ผมร้อง ว่าท่านมีรายได้จากการขายหวย แล้วนำสืบในข้อเท็จจริง ว่าท่านขายหวยจริง ท่านจะอ้างว่าท่านเนี่ย ไม่มีรายได้พึงประเมินได้ไหม ข้อสำคัญคือ การที่ท่านไปยืนยันโดยเอกสารของกกต.กำหนด โดยไม่ใช้ใบเสร็จของสรรพากร ท่านไม่มีข้อต่อสู้เลยถ้าข้อเท็จจริงปรากฏอย่างนั้น แล้วท่านยังแจ้งโจทก์ถ้อยคำอันเป็นเท็จต่อเจ้าพนักงานอีกด้วย จริงไหมฮะ ฉะนั้นถ้าใครมีพฤติการเสี่ยงแบบนั้น ผมคิดว่าไปเสียภาษีมาดีกว่า แล้วสรรพากรเนี่ย ยื่นแบบที่เราไม่พึงประเมินก็ทำได้ เพราะเราก็บอกว่าเราต้องการจะเอาใบเสร็จของสรรพากรเนี่ยมาสมัคร แล้วย้อนกลับไป2 ปีก็ทำได้ เสียค่าปรับไป 90 บาท 100 บาท ก็ทำได้ ปลอดภัยกว่า นี่ผมพูดเรื่องหวยนะ เกิดท่านขายควายไป 20 ตัวในปีที่แล้วอ่ะ แล้วเขามาร้องอ่ะ ทันไหมฮะ ทันไหมฮะ อันนี้ก็เป็นเทพกับมารนะ โอเค คิดตรงกัน วันสมัครถือหลักฐานไปทั้งทีมเลย ปรากฏว่าถึงเวลาที่ยื่นเอกสารปัง ทั้งทีม 13 คน นายกรัฐมนตรีและสมาชิก 12 คน มีคนหนึ่งที่ไม่ได้เอาใบเสร็จไป เอ้ย ไม่ได้เอาใบสำเนาทะเบียนบ้านไป เขาไล่ออกทั้งทีมเลยนะ ไล่ออกไปต่อท้ายนะ เพราะเขาบอกว่าให้คืนในทันที คราวที่แล้วไม่ได้ ท่านปลัดบอกว่าเดี๋ยวรอไปเอาในรถ คราวนี้ไม่นะครับ ไล่กลับบ้านมาต่อท้ายเขา จับฉลากเบอร์1ไม่ได้อีกต่อไป เพราะฉะนั้นหลักฐานและคุณสมบัติก็ต้องพร้อมทันทีเหมือนกัน หลังจากพร้อมแล้ว 7 วันเขาก็ต้องประกาศให้เราเป็นผู้สมัครได้ ตื่นนะครับ ทีนี้ดูมาตราสำคัญนะ ที่ท่านสุวิชาพูด 53 บอกว่า ให้ผอ.กต.ท้องถิ่นเนี่ยนะครับ ได้ออกหลักฐานการสมัคร จะถอนการสมัครไม่ได้ 120 บอกว่าผู้ใดลงสมัครโดยรู้อยู่แล้วว่าขาดคุณสมบัติ และลักษณะหรือต้องห้ามตามในสิทธิการสมัคร คุก 1 ปีถึง 10 ปี ปรับ 20,000 ถึง 200,000 และนะครับ นี่คือและทั้งหมดนะ เพิกถอนสิทธิ์ 20 ปีฮะ ทำกันบ้านนะครับ กฎหมายบ้าบอคอแตกแบบนี้เลิก เดี๋ยวคราวหลังมาคุยกับพี่โควิดในสภาคิดกันให้หนัก มันทำอย่างนี้ไม่ได้นะครับ ถอนก็ไม่ได้ เขาไม่รู้ก็ไม่ได้ คุกอย่างเดียวนี่ไม่ได้ คุณคนเขียนกฎหมายแบบนี้คุณน่าจะมาเล่นเองเนาะ แย่มาก วันสมัคร หัวหน้าทีมบอก เดี๋ยวค่าสมัครมาเอากับผม54บอก ห้ามผู้ใดเรียกรับเงินหรือยอมรับเงินในการสมัคร ห้ามผู้ใดให้ รับกับให้ โดนทั้งคู่ แปลว่าหัวจ่ายเรียกเข้ามาบอกเดี๋ยวค่าสมัครมาเอากับผมนะแล้วเขาบันทึกคลิปมาโดนทั้งคู่ ก็ต้องระมัดระวังนะเรื่องการสมัคร ดูโทษสิครับ ไม่ต่างกันเลย20 ปีเพียงค่าสมัครอย่างเดียวเนี่ย ไม่ใช่ไปที่ไหนปั๊บก็โอ้ไม่เป็นไรนายกเขาจ่ายให้ เสร็จนะครับ ส่วนปลัดในมาตรา56ก็บอกเมื่อความปรากฏแปลว่าปลัดรู้อยู่แล้ว ว่าคนนี้ถูกจับคดียาเสพติดมาก่อนยังรับสมัครเขาอีกปลัดคุกเองเลย เพราะฉะนั้น วิธีแก้เนี่ยถ้าเราไม่ชัวร์เราก็ต้องเอาเอกสารหลักฐานไปคุยกับปลัดเขาก่อน ว่าอันนี้มันจะผิดจะถูกอะไรก่อนที่จะสมัครอันนี้ทำได้ฮะ ก็จะได้ไม่ต้องไปทะเลาะกันด้วยถูกไหม นะ อุทธรณ์ก็ไปถึงศาลศาลก็จัดการเต็มที่ผมไป เรื่องค่าใช้จ่ายนี่ผมว่ามันทางกต.จังหวัดเขาคงจะบอกนะเอาเรื่องนี้ดีกว่าเรื่องที่ท่านถนัดกันทั้งหลายเนี่ย นี่ เรื่องแจกตังค์ ผมเชื่อว่าการเลือกตั้งแต่ละครั้งเนี่ย ถ้าที่ไหนมีการแจกเงิน แล้วท่านไม่แจกเงินแพ้ท่านก็ไม่เล่นหรอก หรือคนที่เล่นก็น้อยมากถูกไหม ไปลุ้นเนี่ยน้อยมาก เพราะฉะนั้นเวลากฎหมายมันเขียนมาเนี่ยถ้าท่านไม่เข้าใจมันว่าวิธีป้องกันมันคืออะไร อันนี้มันก็อันตรายมาก ถ้าเกิดว่าเราไปทำวิธีเดิมๆลองดูนะครับ กระบวนการแรกเนี่ยเราต้องยืนยันก่อนว่าเราเป็นผู้สมัคร หรือเราเป็นผู้ใด ถ้าก่อนการสมัครทุกคนเป็นผู้ใด ถ้าสมัครแล้วคนที่เป็นสมัครเป็นผู้สมัครก็เป็นผู้สมัครคนที่มีส่วนร่วมคือผู้ใด ฉะนั้นสิ่งที่เราต้องคำนึงถึงเสมอเลยครับว่าเมื่อใบส้มเนี่ย มันเดินตั้งแต่ประกาศให้มีการเลือกตั้งมาจนถึงวันนี้เราก็ยังเป็นผู้ใดได้ถูกไหม สมมติวันนี้ผมเนี่ยเป็นผู้สมัครสอบจ.ผมควรบันทึกตัวผมไว้ตั้งแต่วันที่ 26 ตุลาไปแล้ว ว่าผมตื่นนอนกี่โมง 8 โมงผมไปไหน 9 โมงผมทำอะไร 10 โมงผมไปกับใคร แล้วผมกลับมานอนเวลาเท่าไหร่ ซึ่งบางคนอาจจะเขียนว่าผมไปแวะบ้านที่2มาก่อนเข้าบ้านก็มี ฮะตายเลยเหรอพี่ จริงเหรอ ขนาดนั้นเลยเหรอพี่ แต่สุภาพบุรุษส่วนใหญ่นะ เวลาเขาไปถาม นี่เธอไปมีเมียน้อยมาใช่ไหมเนี่ย พี่ตอบไหมตอบว่าไง ไม่มีมีเมียมาก โอ้โหตาย อันนี้โดนตั้งแต่ดอกนั้นเหมือนกันนะพี่นะ ส่วนใหญ่ผู้ชายก็จะตอบบอก ไม่มี จริงๆนะบอกอาจารย์พีระพงศ์ก็มาสอนภาษากฎหมายนะไอ้เรื่องเมียน้อยเนี่ยต้องตอบชัดเจนนะ กฎหมายพวกนี้มันไม่มีเหตุให้ลดโทษเลยใช่ไหมพี่ ใช่ไหมฮะ10 ปีมาเมียก็ถามเหมือนเดิม ยิงอย่างเดียวเลยใช่ไหม10 ปีเมียถามอีกแล้วตกลงเลิกยังกับเมียน้อยคนนั้นน่ะ ตอบว่า เลิกแล้วก็โดนอยู่ดีอ่ะ เพราะไม่ยอมรับแล้วมันไม่มีอายุความด้วยใช่ไหม เพราะนั้นเลือกตั้งเงินแจกเงินต้องปฏิเสธไหม ว่าไงนะพี่ พี่หญิงไม่อยู่ไม่เป็นไรพี่ <laughs> กี่โมงแล้วเนี่ยไปกันมันใหญ่แล้วเนี่ย โอเค โอเคนะ ในช่วงที่มีการประกาศ 26 ตุลาแล้วเนี่ยถ้าเราบันทึกไว้หมด เราสามารถตอบได้นะครับว่า เราจะไปที่ไหนมีพยานกับใคร แล้วไปอย่างไรเช่นเขากล่าวหาว่า วันที่ 15 มกราเนี่ยคุณไปแจกเงินที่หมู่ 8 ใช่ไหม ไอตอนนั้นเราตอบได้เลยว่าเราเป็นผู้ใดหรือเราเป็นผู้สมัคร เอาถ้าเราเป็นผู้สมัครผมบอกว่าบันทึกผมเนี่ย ปรากฏว่าบันทึกผมเนี่ยไม่ได้ตอบว่าผมเนี่ยไปหมู่ 8 นะแต่ผมไปหมู่ 1 ผมมีพยานอีก 5 คน แสดงว่าการกระทำที่หมู่ 8 นั้นผมไม่ได้ไปกระทำด้วยตนเองแล้ว นี่แปลว่าผมเนี่ยรอดจากใบแดงอาจต้องมาลุ้นด้วยใบเหลือง
เหมือนกรุงหรือเปล่า
นะ
เหมือนกรุงศรีวิไล
กรุงนี้ไปตอบชัดเลยฮะ ก็คือผู้ช่วยหาเสียงฮะ ยืนยันว่า เอาเงินมาให้ ก็เลยโดนแต่ที่ผมพูดเนี่ยหมายว่า ผมจะต่อสู้ถ้ามีผู้ร้อง ทีนี้ กฎหมายเขียนอีกว่า ผู้สมัครหรือผู้ใดกระทำการใดๆอย่างใดอย่างหนึ่งเพื่อจูงใจให้ลงคะแนนหรืองดลงคะแนนจูงใจให้ลงคะแนนหรืองดลงคะแนนต้องมีสิ่งเหล่านี้ด้วยนะ ปัญหามันคือว่า ถ้ามีนายคนหนึ่ง ซึ่งเป็นหัวคะแนนเราชื่อสมศักดิ์ ไปแจกคะแนนแจกเงินให้เรา แปลว่านายสมศักดิ์คือผู้ใด แล้วกกต.ถามเราบอกว่านายสมศักดิ์นี่เป็นหัวคะแนนคุณไหมเราตอบว่าไง เขาเชื่อไหมล่ะ ให้ตอบแบบเรื่องน้อยๆใช่ไหมพี่ เขาก็ไม่เชื่อ แต่ถ้าเราคิดใหม่นะ ในหมู่บ้านเนี่ย ผมเคยไปมาทุกหลังคาเรือนน่ะล่ะ ผมไปงานแต่งงานงานบวชผมก็ถ่ายรูปไว้หมดอะ แล้วผมก็บอกว่านายสมศักดิ์เนี่ยนะเป็นหัวคะแนนผม ไม่ใช่หรอกครับ เพราะผมไม่เคยมีหัวคะแนน มีแต่ผู้ช่วยหาเสียง เมื่อผมไม่มีหัวคะแนน การมาจะกล่าวหาผมว่านายสมศักดิ์คือหัวคะแนนผมเนี่ย นี่ไงหลักฐานผมไปมาตั้ง500แห่ง เอารูปผมประกอบไว้สำนวนด้วยนะ500แห่ง นายสมศักดิ์ไม่ใช่หัวคะแนนผม แล้วทำไมผมจะไม่รู้จักนายสมศักดิ์ แถมผมยังมีหัวคะแนนมีหลักฐานพยานอีก นายสมศักดิ์เป็นหัวคะแนนของอีกเบอร์หนึ่ง อ้าว อย่างนี้เรามีโอกาสรอดแล้ว ถูกไหมฮะ แต่ส่วนใหญ่ที่ท่านทำ หัวจ่ายอยู่ที่เดียวกันนะ เดินเข้ามาปั๊บ หัวจ่ายเรียงแถวเลย เขาก็เอาภาพเอาเสียงมาบันทึก แล้วก็เอามาร้อง บางทีหัวคะแนนฝั่งตรงข้าม ก็มาล่อซื้อ แล้วก็เข้ามาบันทึกภาพบันทึกเสียง แล้วก็เอามาร้อง เพราะฉะนั้นไอ้การที่เราเอาหัวจ่ายอยู่ที่เดียวกันเนี่ย โอกาสที่จะทำให้กระบวนการเกิดขึ้นเนี่ย มันยากมากที่เราจะรอด ฉะนั้นสิ่งที่ท่านทำกันส่วนใหญ่ก็คือ 1 แจกเอง 2 ให้หัวคะแนนไปแจก ถ้าผมล่อซื้อท่านเป็นเนี่ย ท่านโดนหมดทั้งห้องเนี่ย เชื่อไหมฮะ หรือถ้าท่านแข่งกับผมเนี่ย แล้วผมมีสิทธิ์สมัคร ไม่มีใครที่นั่งอยู่นี่มีสิทธิ์ชนะผมเลย เพราะท่านโดนก่อน ถ้าแจกเงิน เชื่อไหมฮะ ลองไหมฮะ เอาซะหน่อยหน้า เห็นใจหน่อย เดี๋ยวทำให้ดู วิธี ขออนุญาต วันนี้สสไม่อยู่นะฮะ ไม่เป็นไร ท่านรองประธานก็ไม่อยู่
ไม่มีสส
เดี๋ยวกำลังจะทำพยานหลักฐานเล็กๆ ในขณะที่เป็น หลักฐานระดับอนุบาลของกกต.ท่านปลัดบางท่านเคยเห็นมาแล้วก็มี
ก็วิธี ดาวเทียมครับ
นี่ก็โทรศัพท์ปกติของผมถูกไหม โอเคนะ โอเคนะ ข้างหน้ามักจะเห็นนะโอเคผมเปลี่ยนไป ยังเครื่องเดิมนะ เอาเปลี่ยนได้วิธีการเทคนิค
เนี่ยตรวจประจำ
อาจจะจับน้อยนี่อันตราย
คุยกับใครบ้าง
บันทึกเสียง
แม่บ้านกันอย่างนั้นแล้วต้องตรวจใครคุยกับใครบ้างวันนี้
ไปคุยนำบ่
พอเผลอใช่ไหมโทรศัพท์วางไว้เราเข้าห้องน้ำ คุยกับใคร ไม่เคยโดนตรวจนะ มีแต่ตรวจเขาสิ ได้ยังอาจารย์ สิทธิ์จะนอน
ถ้าจะนอนเนี่ยแล้วผมเชื่อว่าท่านตื่นแน่ เชื่อไหมฮะว่าจะตื่น เพราะว่าผมเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันอันตรายมากสำหรับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้น อุปกรณ์โทรศัพท์ที่อยู่ในมือท่านทุกคนเนี่ย เวลาท่านจะแจกเงินหรือมีกระบวนการกระทำผิดเนี่ย ได้โปรดนะอย่าเอาเข้าไปใกล้สิ่งเหล่านั้นเลย แม้กระทั่งทำอย่างเงี้ยเราก็ดูอย่างเงี้ยนะ แล้ว
อ๋อเข้าใจแล้ว
เข้าใจไหม
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
เข้าใจไหม
โอ้เล่นรับเงินถ่ายวิดีโอ
เนี่ยอย่างเราถือไปเนี่ยบางทีเขาเล่นอะไรเราก็ไม่รู้อ่ะ มันเป็นภาพทั้งห้องออกมาเลยเนี่ย
พูดแต่ว่า ถ่ายไปแล้ว
แม้กระทั่งเวลาเราคิดหรือเรามองมุมไหน เราก็อ่านไม่ขาดเอาโทรศัพท์วางไว้เฉยๆเนี่ย มันก็ทำได้ หรือแม้กระทั่งว่า เราอยู่ที่นี่สมมุติว่าพรุ่งนี้เราไปเชียงใหม่นะ แล้วเราเอาโทรศัพท์วางไว้ให้ใครสักคนหนึ่ง ซึ่งอาจจะเป็นภรรยาเราก็ได้ เขาก็ไปใช้วิธีการในการ อะไรนะ บันทึกอะไรหรือเก็บอุปกรณ์อะไรต่างๆเข้าไปในนั้น แล้วก็เราเอาไปใช้ที่เชียงใหม่เนี่ย เชื่อไหมฮะว่าขณะที่เราปิดโทรศัพท์อยู่ในห้องเนี่ยภรรยาเราเนี่ยจะดึงเอาเสียงของโทรศัพท์ในเครื่องนั้นน่ะเข้าไปอยู่ในคอมพิวเตอร์ที่บ้านได้เลย เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราประมาทที่สุดคือสิ่งที่ใกล้ตัวที่สุด แล้วอุปกรณ์เทคโนโลยีอย่างที่ผมพูดเนี่ย เจ้าหน้าที่กกต.เนี่ยเขาเป็นหมดทุกคนแล้ว เขาไปเข้าโรงเรียนสืบสวนสอบสวนของตำรวจมาหมด และอุปกรณ์เหล่านี้นอกจากเทคนิคพิเศษเนี่ย อย่างถ้าผมถอดเสื้อออกมาเนี่ย แล้วผมเนี่ยไม่บอกท่านว่าผมมีอุปกรณ์อะไรติดตัวเนี่ย ท่านไม่มีสิทธิ์รอดเลยแม้แต่คนเดียว ทั้งห้องเนี่ย ฉะนั้นเวลาจะแจกเงินจะอะไรก็แล้วแต่ ก็ต้องคิด แล้วอย่าประมาท ถ้าไปเดินแจกเองก็อันตรายอย่างที่ผมบอก แล้วก็แจกโดยผ่านหัวคะแนนก็ระวังอุปกรณ์ เพราะนั้นที่บอกว่ามาแจกแข่งกับผม แล้วถ้าแพ้ผมหมดก็คือ ผมไม่เดินแจกเองแน่ นี่เราสอนอะไรกันนะอาจารย์โกวิทนะ
จะมีเสียงคนตามจับ
โอเคนะ ถ้าผมไปเดินแจกเองหรือว่าเรียกมาแจกผมไม่ทำนะ ผมอาจจะทำโดยวิธีที่ผมรอดเลยคือ ผมโอนเงินเข้าบัญชีเลย มีหลักฐานใช่ไหม แล้วมีหลักฐานอะไรว่า ผมเนี่ยไปจูงใจให้ลงคะแนนหรือไม่ลงคะแนน มีไหมฮะ องค์ประกอบขาดไปยังฮะ แล้วท่านจะสู้ผมยังไงถ้าผมเบิ้ล เพราะผมโอนอยู่ทั่วประเทศเนี่ยเอาคน100 คนไปโอนหมดเลย นี่คือวิชามารที่มันเกิดขึ้นแต่ละคน ฉะนั้นถ้าเราจะเอาผิดคนโอน เราก็ต้องมีวิธีการจับผิดอีกเรื่องหนึ่ง ว่าการจูงใจให้ลงคะแนนเกิดขึ้นยังไง แล้วมาโยงสัมพันธ์กับการโอนยังไง วิธีคิดในมุมนี้ครับ เราต้องมองไปถึงว่าการให้ยังไม่ทันจะให้เสนอให้สัญญาว่าจะให้โดนทั้งหมด สิ่งที่เรียกว่าไม่ใช่เงินแล้วให้ก็เหมือนกัน เช่นขัน ขันเนี่ยทำไมมันเป็นเงินได้เป็นทรัพย์สินได้ คือถ้าเอาอะไรก็ตามที่เอาไปขายแล้วได้เงินมามันคือทรัพย์สินอื่น ที่อาจคำนวณเป็นเงินได้ เข็ม แจกเข็มผิดไหม ผิดดิเพราะเอาเข็มไปขายได้ตังค์ ปฏิทิน ผิดไหม ไม่แน่อีก เกิดมีคนซื้อ เห็นไหม
บอกอะไรเหตุจังไหน
เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย ระมัดระวังเรื่องสิ่งเหล่านั้นแล้วต้องระวังเรื่ององค์กรชุมชนหรือสถาบันอื่นๆ คำถามหลายคำถามมาก วันนี้มีการประมูล บ่อปลา ให้จับฟรี หรือเอาไปขาย แล้วได้เงินมา ให้ไหม แล้วเราเป็นผู้สมัครเราไปด้วย ถามว่าเราไปทำอะไร เนี่ย วันนี้เขาชวนเราไป เตะฟุตบอล แต่ต้องสนับสนุนเสื้อ อย่างเงี้ยเป็นเรื่องที่ต้องคิด ต้องมองให้ลึก แต่เราต้องตัดไอ้สิ่งที่เรียกว่าการหาเสียงนี่ออกมาให้ได้ก่อน ถ้ามันไม่ได้มีเจตนาเรื่องการหาเสียง สิ่งที่ต้องระมัดระวัง เช่นงานกฐิน อย่างเงี้ย งานกฐินนี่มันเป็นเรื่องของวัฒนธรรมประเพณี ก่อนจะสมัครปั๊บ งานบวชงานแต่งเขาเชิญผมเป็นประธานก่อนแล้ว หรือลูกผมจะแต่งจะบวชก็มีหนังสือแจ้งไปยังกกต.ไปก่อนเลย เราแสดงเจตนาว่ามันไม่ใช่การหาเสียง ถ้าจะมาลงโทษเราตรงนั้นมันก็ไม่ถูกถูกไหม แต่ถ้าท่านแอบแฝงกันอย่างเงี้ยในการหาเสียง ก็มีเหตุผลที่ทำได้ตลอด ส่วนการโฆษณาเรื่องแจกเงินเรื่องอะไรพวกนี้มีท่านผู้ใดอยากจะฟังเทพฟังมารอีกไหม เรื่องไหนที่ท่านกังวลมีอีกไหมฮะ มีไหมฮะ ซาบซึ้งหมดเลย
มี
ว่า
เห็นว่า จะขุดบ่อ สาธารณะ จะต้องวิทย์น้ำออก ปลามันเยอะ ให้ชาวบ้านมาจับมาเลย แล้วคะแนนเสียงมันก็ได้
ปลานี่ขายได้ไหม
ได้ดี
อย่างนี้ก็โดนดีครับ
ไม่เห็นมันโดนเลย
อย่างใช่ไหม ลองพี่วันหลังพี่ให้ผมไปทำให้ไหม
แล้วสสยังอยู่ในสภาตั้งหลายคน
อ๋อ
ไม่เห็นมันโดนเลย
ก็ถ้าเราคิดว่าเราจะให้โดนเนี่ย เราก็ต้องไปจูงเรื่องหาเสียงด้วย ก็ต้องล่อซื้อในลักษณะหาเสียงด้วย นะ
อย่างนี้หาเสียงป่ะ
ไม่ฮะอันนี้หาถ้วยฮะหาถ้วย โอเคนะ วงเล็บ3บอกว่าโฆษณาหาเสียงโดยจัดให้มีมหรสพหรือรื่นเริง แปลว่า กฎหมายบัญญัติว่า ห้ามมิให้ผู้สมัครหรือผู้ใด กระทำการโดยการจัดให้มีมหรสพ เพื่อให้มีการโฆษณาหาเสียง